สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องการติดตั้งแอปพลิเคชันในรูปแบบของ TestFlight นะครับ ซึ่งจะเป็นการทดสอบแอปพลิเคชันที่นักพัฒนาส่งให้เราทดสอบโดยตรงนะครับ ไม่ได้ผ่านทางตัว App Store ที่
ไฟหน้าจอรีลง
เราสามารถค้นหาได้นะครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อเราได้รับแจ้งให้ทดสอบซอฟต์แวร์แล้วนะครับ ให้เราเข้าไปเช็คที่อีเมลเลยนะครับ
เมล ไม่ได้นาฬิกา เมล ไม่ได้เตือนความจำ เมล FaceTime FaceTime ปฏิทิน วัน App Store เตือนความจำ เมล ไม่ได้อ่าน ยี่สิบเจ็ด อีเมล
นะครับเมื่อเข้ามาในอีเมลแล้วนะครับ
เมลกล่องเมลปุ่มย้อนกลับ
เราก็จะเจออีเมลฉบับหนึ่งนะครับ ที่ส่งมาจาก App Store Connect นะครับ
ข้อความ App App Store Con App Store Connect You've been invited ไม่ได้อ่าน TestFlight วาเซนพานพาวจู has invited you to test Blind Help หกนาฬิกาหก
นี่นะครับ จะส่งมาจากตัว TestFlight นะครับ
เลือกอยู่ ส่วนหัวของข้อความเนื้อหาข้อความ
ให้เราเข้าไปในอีเมลนะครับจากนั้น
Blind Help App Icon
ดูเนื้อหาในอีเมลนะครับ
รูป เนื้อหา Blind Help Start to test Start testing Link
จากนั้นให้เลือกที่ Start Testing นะครับ
ข้อมูลแอป รายละเอียด รายละเอียด ข้อมูล ไม่มีคำอธิบายสิ่งที่ตอบรับ Blind ตอบรับ ปุ่ม
จากนั้นนะครับ เราก็ให้กดตอบรับนะครับ
กำลังทำ เสร็จสิ้น Blind Help เวอร์ชันหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งจุลภาคหนึ่งหมดอายุในแปดสิบเจ็ดวัน
อ่าทีนี้นะครับเราจะพบกับแอปพลิเคชันที่เขาให้เราทดสอบนะครับ
ติดตั้ง ปุ่ม
แล้วก็ให้เลือกที่ติดตั้งเลยนะครับ
กำลังทำ ดาวน์โหลด Blind ภายหลังผา ดาวน์โหลด ปุ่ม ดาวน์โหลดปุ่ม
จากนั้นนะครับ มันก็จะให้เลือกที่ดาวน์โหลดนะครับ
Blind Help เวอร์ชันหนึ่ง กำลังดาวน์โหลด ปุ่ม
นะครับ
คลิกเพื่อยกเลิก
ตอนนี้แอปพลิเคชันก็จะทำการติดตั้งลงบนมือถือของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ
สิ่งที่ต้องทดไม่มีข้อมูลแอป รายละเอียด ราย รายละไม่เปิด ปุ่ม
เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเราก็กดเปิดได้เลยครับ
เปิด Blind Help Blind Help Blind Help ชื่อผู้ใช้ รหัสจดจำฉันไว้
นะครับแอปพลิเคชันที่เขาให้เราทดสอบก็จะ
ลืมรหัสผ่านปุ่มสวิตช์ปิด
เปิดใช้งานได้จากเครื่องเราเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
โดยถ้าท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตั้งตัวแอปพลิเคชัน TestFlight นะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนให้ติดตั้งก่อนนะครับ ถึงจะติดตั้งแอปพลิเคชันที่เขาให้เราทดสอบได้นะครับ แต่ถ้าท่านใดที่มีแอปพลิเคชัน TestFlight อยู่ในเครื่องแล้วนะครับ
ไฟหน้าจอรีลง
ก็สามารถที่จะติดตั้งแอปพลิเคชันที่เขาให้เราทดสอบได้เลยนะครับ ก็มีวิธีการใช้งานง่ายๆในการ